สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับเจ๊เพ็ญไม้ไก่อีกแล้วนะครับ วันนี้มาถ่ายทอดวิธีการทำไม้ไก่ทำมือนะครับ นี่นะครับ เอ่อ เจ๊เพ็ญก็จะผ่าไม้ไก่ยาวอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้อะไรครับเจ๊เพ็ญ
ไม้ไก่ย่างวิเชียรเบอร์สิบสามค่ะ
เบอร์สิบสาม
ไม้มนค่ะ
อ๋อ ผ่าออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
ที่ว่าเป็นไม้มนนี่คือยังไงครับ
อ๋อ เราผ่านการใช้จากเครื่องจักรคือไม่เจ็บมือไม่มีเหลี่ยมค่ะ
ก็คืออันนี้ต้องต้องเอาไปขัดอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องขัดนะครับ
พอเราออกจากเครื่องจักรนี้แล้ว แล้วเราเอาไปตาก ตากเสร็จแล้ว แล้วก่อนเราจะส่งลูกค้าเราก็ขัดเอาเสี้ยนมันออก มันจะเลื่อมๆอะค่ะ ไม่ ไม่เจ็บมือ เสี้ยนไม่ ไม่ ไม่ทิ่มมือเวลาใส่ไก่ แล้วก็ความลึกของไม้ก็สามารถจับชิ้นไก่ใส่ได้เลย ลูกค้าไม่ต้องใช้มีด
อ๋อ อันนี้เป็นไม้สิบสามนะครับ เครื่องที่ว่าก็คือเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่อง เป็นเครื่องเหลาไม้มนนะครับ เครื่องเหลาไม้มน เครื่องก็จะยิงปื๊ดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไม้มน แล้วก็เจ๊เพนก็จะมาผ่ากลางด้วยมืออีกทีหนึ่ง นี่นะครับ อันนี้เป็นเจเติ้ลนะครับ นี่ครับ อันนี้พร้อมจัดส่งนะครับ ลูกค้า ถ้าสนใจนะครับ ไม้ยาวนะครับ ไม้สิบสามนิ้วนะครับ เอ่อ ทางร้านนี่มีขายตั้งแต่ไซส์ไหนครับเจเติ้ล
ไม้มนจะมีสองขนาดค่ะ ไม้สิบสองนิ้วแล้วก็สิบสามนิ้วค่ะสำหรับไก่ย่างวิเชียรนะคะ
ไก่ย่างวิเชียรนะครับ ไม้สิบสอง
ถ้าเป็นพวกไก่ย่างไม้ไก่ย่างแดงสีแดงๆก็จะมีทั้งหมดห้าขนาดด้วยกันคือเจ็ดนิ้วแปดนิ้วเก้านิ้วสิบนิ้วแล้วก็สิบสองนิ้วค่ะ
งั้นรบกวนพาชมไม้หน่อยได้ไหมครับ ว่ามีกี่ขนาด เดี๋ยวรอเจเติ้ลก่อนนะครับ
ครู่
อ่าเดี๋ยวจะพาไป
อันนี้นะคะ ตอนนี้คือ
อันนี้กำลังแพ็คส่งนะครับ นี่
อันนี้เป็นไม้ที่เตรียมส่งลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ เจ็ดนิ้ว
ขนาดเจ็ดนิ้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม้เจ็ดนิ้ว อ๋อ นี่
อันนี้ขนาดแปดนิ้วยังไม่ได้ขัดค่ะ
อ๋อ
ด้านในก็จะเป็นไม้ที่เก็บที่ตากแล้วแห้งแล้วนะคะ
อันนี้เป็นโกดังไม้นะครับ นี่ก็พร้อมส่ง
อันนี้เป็นแปดนิ้ว ส่วนมากแปดนิ้วหมดเลย
ใครสนใจไม้แปดนิ้วนะครับ
ข้างในรางนี่ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้จะเป็นเครื่องขัดไม้นะครับ
อันนี้ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นไม้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ขนาดเก้านิ้วฝั่งนี้สิบสองนิ้วค่ะ
นี่เป็นไม้สิบสองนะครับขัดอยู่ อันนี้ก็เป็นไม้เก้านิ้วนะครับ ไม้สดสะอาดนะครับ ถ้าสนใจสั่งได้นะครับ ลูกค้า มีตั้งแต่ไม้เจ็ดนิ้วถึงไม้สิบสามนิ้วนะครับ ไม้ไก่ย่างธรรมดา แล้วก็ไม้ไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ
อีกแบบนึงค่ะ ข้างหน้า
อ๋อ
มีอีกแบบนึงก็คือไม้เขาสวนกวาง
อ๋อ ถ้าใครขายไก่ย่างเขาสวนกวางอยู่นะครับ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับ เป็นไม้ เป็นไม้แบบไหนครับ ขอ ขอชมสักตัวอย่างไม้หน่อยได้ไหมครับ นี่ครับ
นี่ครับ
นี่เป็นเฮียชัยนะครับ
ยังไม่ได้ผ่านี่
อ๋อ อันนี้เป็นไม้เขาสวนกวางนะครับ ก็จะไม้ยาวประมาณ
แม่มีซิปที่ต้องมัด
ห้าสิบห้าเซน
ห้าสิบห้า
ด้วย
เซนนะครับ นี่ ถ้าใครสนใจไม้เขาสวนกวาง ย่างไก่ทั้งตัวนะครับ นี่ สั่งได้นะครับ แบบนี้ขายยังไงครับเนี่ย
อันละบาทห้าสิบครับ
อันละหนึ่งบาทห้าสิบนะครับ ถ้าสนใจสั่งได้เลย หนึ่งบาทห้าสิบนะครับ คุ้มมาก
ไม่รวมค่าส่ง
ไม่รวมค่าส่งนะครับ แล้วไม้ ไม้พวกนี้นะครับ เป็นไม้เหลี่ยมนะครับ เจ็ดถึงสิบนิ้วเนี่ย ขายลังละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ลูกค้า คลังลังละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท มีทั้งหมด เจ็ดร้อยไม้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม้ สิบสาม นิ้ว สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจขอเบอร์ติดต่อได้ไหมครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่เก้าหก
สี่เก้าหก
หกสี่สองห้า
หกสี่สองห้า นะครับ เจ๊เพ็ญไม้ไก่นะครับ สนใจสั่งได้นะครับ มีตลอด
หรือติดตามที่เพจ
ทั้งปี หรือติดตามที่
เพจ
เพจไม้
พิมพ์เข้าพิมพ์เข้าไปเลยว่าไม้ปิ้งไก่ไม้หนีบไก่บายเจ๊เพ็ญ
ไม้ปิ้งไก่ไม้หนีบไก่บายเจ๊เพ็ญนะครับ ฝากเพจแล้วก็ขอติดตามช่องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ถ้าใครสนใจไม้ทำไก่ย่างนะครับ เราเป็นโรงงานเล็กๆขนาดย่อมเนาะ ก็สนใจสั่งเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ